สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel EGA Zone Official นะครับผมวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบพัดลมนะครับผมที่มีทุกรุ่นของ EGA เลยนะครับผมเป็นพัดลมที่เอาไว้ไปประกอบกับ computer เพื่อเพิ่มความเย็นให้กับตัว computer ของคุณ แล้วก็ความสวยงามให้กับ computer ของคุณนั่นเองนะวันนี้ผมหยิบมา 3 รุ่นครับ ก็คือรุ่น EGA Type F1 ตัวนี้ F2 แล้วก็ F3 เราจะมาดูกันว่า 3 รุ่นนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยเรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนเลยดีกว่านะครับที่กล้องนี้เลยปึ๊บนี่ผมขอเรียงอย่างนี้เลยนะครับผมตัวหน้ากล่องนะครับผม EGA Type F1 เนี่ยตัวพัดลมเนี่ยเราจะเห็นว่าไฟเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่ามันจะมีไฟแค่วงข้างนอก แต่ว่าตัว F2 เนี่ยจะเห็นไฟทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในตัวใบพัดเลยนะครับผมแต่พอกลับมาที่ตัว F3 ก็จะเหมือนตัว F1 นะครับผม 2 ตัวนี้ แต่ว่าตัว F3 จะเป็นไฟแบบ Aura Sync RGB นั่นเองก็คือสามารถเปลี่ยนไฟแบบว่าเป็น RGB ได้เลยนะครับผมส่วนตัว F1 เนี่ยจะเปลี่ยนไฟ RGB ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นไฟแบบเป็น Rainbow Light นั่นเองนะครับผมแค่เรื่องไฟข้างหน้ากล่องก็เห็นได้ชัดเจนแล้วว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับทีนี้เรามาดูสเปคคร่าวๆของตัวพัดลมกันก่อนเลยดีกว่า ที่ด้านหลังกล่องนั่นเองนะครับผมเรื่องสเปคของทั้ง 3 รุ่นนี้เรียกได้ว่าแทบไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็วของตัวพัดลมของทั้ง 3 รุ่นนะครับผมอยู่ที่ 1,500 RPM เหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลย แล้วก็เรื่องของเสียงรบกวนก็คือเรื่องของ noise ก็อยู่ที่ 27 เดซิเบลเหมือนกันนะครับผมไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ Max Airflow ด้วยขนาดพัดลมที่เท่ากันของทั้ง 3 รุ่นนะครับอยู่ที่ 120 มิลเนี่ยตัว Max Airflow เองก็เท่ากันนั่นเองจะอยู่ที่ 56.8 cmf หรือลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะครับผมก็สามารถ flow ลมได้โอเคเลย เพราะว่ามันเป็นพัดลมขนาดใหญ่เหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับผมทีนี้คำถามที่หลายคนจะชอบถามกันก็คือ 3 รุ่นนี้สามารถใส่ร่วมกันได้ไหมคำตอบก็คือสามารถใส่ร่วมกันได้หมดเลยนะครับผมแต่จะมีรุ่นหนึ่งนะครับก็คือรุ่น F3 ที่จะต้องทำการเชื่อมต่อพอร์ต Aura Sync ของเขานะครับผมเข้ากับตัวเมนบอร์ดก่อนนะครับเพื่อที่จะใช้งานไฟได้นั่นเองนะครับแต่ว่า 3 รุ่นนี้สามารถต่อเข้าด้วยกันได้หมดเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเมนบอร์ดเลยนะครับทั้งรุ่น F1 กับ F2 เนี่ยมันต่อ 4 pin เข้าได้เลย ทีนี้เรามาดูข้างในกันนะครับมาดูที่ตัวพัดลมกันเลยนะครับผมในกล่องก็จะแถมคล้ายๆกันก็คือตัวกรูน็อตตัวนี้นะครับผมให้มา 4 ตัวเหมือนกันทุกกล่องเลยนะครับผมทุกรุ่นด้วยนะครับ F1 F2 F3 แถมเหมือนกันเลย 4 ตัว อันนี้เราจะขอไม่พูดถึงแล้วกันนะ เรามาดูทีละรุ่นนะครับผมรุ่น F1 รุ่น F2 นะครับ แล้วก็รุ่น F3 ผมวางเรียงอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าตาของทั้ง 3 รุ่นนะครับผมตัว F1 เนี่ยนี่ฮะเห็นได้ชัดว่าตัวไฟจะมีแค่วงข้างนอกตรงที่ใสๆแค่นั้นนะครับผมตัวพัดลมใบพัดเองเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะ ไม่มีไฟนะครับผมไม่มีไฟนะครับก็จะเป็นแค่นี้เขาเรียกว่า double ring นะครับผมก็คือมี2วงเห็นไหมฮะตึกตึกหน้าหลังจะวางข้างหน้าจะวางข้างหลังได้หมดนะครับผมอันนี้แล้วแต่สะดวกอยากให้ลมเข้าลมออกยังไงก็ลองไปปรับกันดูส่วน pin เป็น4 pin Molex สามารถต่อเข้าตรงกับตัว power supply ได้เลยใช้งานได้ทันทีนะครับตัว F2 นะครับผมนี่ฮะมันจะแตกต่างกับ F1 เพราะว่าตัวใบพัดเนี่ยจะเป็นใบพัดแบบใสก็แสดงว่ามันจะมีไฟผ่านตัวใบพัดด้วยนี่เองนะครับก็ ถือว่าตัวนี้ไฟสวยเลยแหละนะครับผมแล้วก็ยังคงเป็นความ double ring อยู่ตรงนี้ส่วน pin ก็เป็น pin แบบ4 pin Molex เหมือนกันกับตัว F1 เลย มาดูอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายของเรานะครับผมก็คือรุ่น EGA Type F3 นั่นเองตัวนี้เนี่ยหน้าตาละม้ายคล้ายกับตัว F1 เลยถ้ามาวางคู่กันนี่แทบแยกไม่ออกเลยนะครับเพราะเหมือนกันมากนะครับทั้งขนาดพัดลมทั้งอะไรอย่างนี้เหมือนกันเลยแล้วก็ตำแหน่งไฟก็เหมือนกันก็คือเป็น Double Ring นะครับ Lighting 2ด้านนี้นะครับหน้าหลังเหมือนกันนะครับตัวใบพัดเป็นใบพัดสีดำ แบบด้านนะครับไม่มีไฟแต่อย่างใดมันแตกต่างกับตัว F1 แล้วก็ F2 เรื่องไฟเลยนะครับผมคือ F1 กับ F2 จะเป็นไฟแบบ Rainbow Lighting นะครับตัวไฟมันจะ fix มาให้เลยทั้ง2รุ่นนะครับผมเป็นแบบ Rainbow เหมือนหน้ากล่องเนี้ยมันก็จะไม่เปลี่ยนมันจะค้างอย่างนี้ตลอดนะครับผมถ้าพัดลมหมุนก็จะเป็นไฟอย่างเงี้ยแหละนะครับ แต่ว่าตัว F3 เนี่ยมันจะเป็น RGB ไฟมันจะผสมแล้วก็สามารถเปลี่ยนไฟได้แล้วก็สามารถ sync กับเมนบอร์ดของคุณได้นะครับผมทำให้มันใช้งานร่วมกับแรมที่เป็น RGB ได้นะครับผมพัดลมรุ่นอื่นที่เป็น RGB หรือว่าอุปกรณ์ใน computer ที่มันเป็น RGB มันก็จะ sync กันวิ่งตามกันนั่นเองซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้สามารถไปดูรีวิวตัวเต็มที่เราทำไว้แล้วได้เลยนะครับผมทั้ง 3 รุ่นผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งเรื่องของไฟทั้งเรื่องของขนาดทั้งเรื่องของเต็กคร่าวๆก็อยู่ในรีวิวตัวเต็มแล้วไปดูกันได้นะเดี๋ยวเรามาดูไฟกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟกันดีกว่าผมต่อไว้เรียบร้อยแล้วเราจะมาดูแค่เรื่องของไฟนะมันแตกต่างกันยังไงดูทีละรุ่นดูทีละรุ่นนะครับผมดูทีละรุ่นนะ มาดูรุ่นแรกกันก่อนเลยก็คือรุ่น F1 นะครับผมขอต่อ Molex 4 pin Molex เข้ากับตัวไอ้นี่ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะต่อแบบต่อเรียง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 กันเลยนะครับอันนี้คือตัว F1 นะ ผมขอว่าอย่างนี้ก่อนนะครับคือตัว F1 เนี่ยมันก็สวยสวยมากอยู่แล้วนะครับผมไฟแล้วก็มาดูตัว F2 นะครับผมตัว F2 เนี่ยจะแตกต่างกับ F1 มากนะฮะเพราะว่าไฟมันเพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันดูแบบมันดูแตกต่างมากจริงๆนะครับผมความสว่างของไฟเนี่ยแบบสวยมากตัว F2 นี่โหถึงมันไม่ใช่ RGB ก็เถอะนะครับผมแต่ว่าไฟเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะ มาดูที่ตัว F3 ครับ ตัวพอร์ตเนี่ยไม่เหมือนคนชาวบ้านเขาเลยนะฮะเขาจะมีพอร์ต 2 พอร์ต ก็คือตัว 4 pin Molex ตัวนี้ แล้วก็มีตัว ARGB Molex ตรงนี้ 2 หัวนะครับผม ซึ่งตรงนี้มันต้องเอาไปต่อเมนบอร์ด ตรงนี้จะยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าประกอบง่ายสำหรับตัวนี้นะครับผม มันจะต้องต่อกับเมนบอร์ดถึงจะมีไฟนะครับผม ถ้าต่อแค่ 4 pin Molex มันก็จะเป็นแค่ตัวใบพัดลมนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นตัว insert ของตัว F3 ให้ระหว่างนี้นะครับว่าไฟมันเป็นยังไงนะ ไฟ RGB Aura Sync เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ คือทั้ง 3 รุ่นเนี่ยมันก็จะมีข้อแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับผมไม่นับรวมเรื่องของสเปคภายในของตัวพัดลมนะครับผมเรื่องของไฟเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าแตกต่างกันมากๆนะครับผมทั้งหมดนี้สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้านขายสินค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศได้เลย ใครที่หาไม่ได้สอบถามเข้ามาที่ inbox ของเพจเราได้เลยนะครับ EGA Zone นะครับผมมาดูช่วงสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเปรียบเทียบของพัดลมให้ความเย็นของ computer ทั้ง 3 รุ่นของ EGA นะครับผม F1 F2 F3 นะครับผมก็เห็นได้ชัดแล้วแหละนะครับว่าข้อแตกต่างมันคืออะไรนะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ